โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หรือน้ำใจโมเดล น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ เป็นกิจกรรมด้านการศึกษา ต่างมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรม และสอดคล้องกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ถูกต้องต่อบ้านเมือง ประกอบกับกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ทั้งนี้ยังมีหัวใจสำคัญของการพัฒนาเป็นโรงเรียนคุณธรรม คือการแปลงคุณธรรมให้เป็นจริยธรรม หรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โดยใช้กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียน รูปแบบ Active Learning โดยให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ สอง เพื่อสร้างและพัฒนานวัตกรรมเพื่อนำสถานศึกษาสู่โรงเรียนที่เป็นเลิศ สาม เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมและจริยธรรม สี่ เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ห้า เพื่อให้เกิดผลสำเร็จเชิงประจักษ์จากการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนทั้ง สาม กลุ่ม เป้าหมายได้แก่ นักเรียน ครู บุคลากร และสถานศึกษา เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม จำนวน หกร้อยเก้าสิบแปด คน และคณะครูบุคลากร โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ร้อยละหนึ่งร้อย เชิงคุณภาพ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน มีความรู้ ความเข้าใจในพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ขั้นตอนการดำเนินงาน จากการวิเคราะห์สภาพปัญหา จึงได้ร่วมกันจัดทำนวัตกรรมน้ำใจโมเดล น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ควบคุมคุณภาพโดยกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีกระบวนการในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และทัศนคติของนักเรียน เพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนด หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สร้างทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โดยการดำเนินการปรับปรุงหลักสูตร และจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา สอง มีพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม ผู้เรียนจะร่วมกิจกรรมหรือโครงการคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต อดออม อบอ้อมอารี มีวินัย และรักษาศีลธรรม สร้างพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ มีการจัดแผนการเรียนทั่วไปของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยให้เลือกเรียนเสรี ในแผนการเรียนทั่วไปตามสายอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น งานเกษตร งานเชื่อม งานคหกรรม กิจกรรมมีการจัดกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมส่งเสริมทางด้านทักษะอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี สร้างผู้เรียนเป็นพลเมืองดี จัดกิจกรรมหรือโครงการที่ให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นพลเมืองโลกที่ดี มีคุณธรรม มีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีคุณธรรมอัตลักษณ์ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ รับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ สถานศึกษาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จนสามารถจัดทำผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง สี่ ด้าน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกเจ็ด นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านวิถีคนดี เกิดผลสำเร็จเชิงประจักษ์จากงานพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ได้แก่ นักเรียน ครู บุคลากร และสถานศึกษา นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืนได้อย่างเป็นรูปธรรม ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพตามมาตรฐาน เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษามีศักยภาพที่เหมาะสม โดยมีความรู้และทักษะการสอนที่ดี โรงเรียนสภาพแวดล้อม สถานที่สะอาด สวยงาม ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ โรงเรียนชุมชนและเครือข่ายมีความสัมพันธ์ที่ดีในการร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
เทคโนโลยีสื่อไอทีพร้อมบุคลากร